สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของช่อง OSATI Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนพฤษภาคมปี 2565 นะครับ ก็จะเหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ คือผมจะทาย 1 คลิปต่อ 1 ลัคนาราศีนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ซึ่งการใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ จะมีความแม่นยำมากกว่าการใช้ราศีทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีในเดือนพฤษภาคมปี 2565 นี้นะครับดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูดวงคนลัคนาราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะต้องบอกว่าเดือนนี้คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะมีเรื่องแบบทั้งดีแล้วก็เรื่องปั่นป่วนเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ คือมีทั้งดีทั้งร้ายอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกแบบขึ้นขึ้นลงลงเยอะนะครับ แบบแปลกๆนิดนึงนะครับ จะเป็นเดือนที่ในแง่ดีนะก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าทำอะไรเนี่ยก็แบบมีโชคลาภนะครับทำอะไรก็เกิดความสำเร็จนะครับ มีความสำเร็จเข้ามาได้ง่ายนะครับ มีคนคอยสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกทางจิตใจเนี่ยที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตัดสินใจอะไรก็กลับไปกลับมานะครับ หาความมั่นคงไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็เดือนเนี้ยจะพูดจะคุยนะครับ จะตกลงสัญญาอะไรกับใครเนี่ยนะครับ จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาได้ง่ายนะครับ เวลาตกลงสัญญาอะไรกันมันเหมือนสื่อสารแล้วมันไม่ชัดเจนอะไรเป็นต้นนะครับ ควรจะต้องมีความระมัดระวังรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับจะมีความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างเด่นชัดนะครับลูกน้องบริวารนะครับให้ความช่วยเหลือทางด้านการงานเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันอาจจะมีเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาปั่นป่วนเรื่องของการงานได้เช่นเดียวกันนะครับต้องอาศัยไหวพริบในการปรับตัวในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสักนิดหนึ่งนะครับถึงจะผ่านไปได้นะครับช่วงเดือนนี้งานอะไรก็ตามเนี่ยที่ทำเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะครับนำเข้าส่งออกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับก็จะให้ผลดีเป็นพิเศษต่อคนลัคนาราศีเมถุนนะครับสำหรับเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรายจ่ายนะครับหรือว่าเป็นการลงทุนในอะไรสักอย่างในระยะยาวเนี่ยที่มันจะแบบเป็นก้อนโตแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวเช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับการลงทุนในห้างร้านธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็นรายจ่ายที่เข้ามาเยอะนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าลงทุนหรือว่าจ่ายเงินออกไปแล้วเนี่ยมันจะขาดทุนนะครับหรือว่าอาจจะแบบเสียเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบทำบาปทำกรรมเอาไว้เยอะนะครับการลงทุนการเสียเงินออกไปครั้งนี้เนี่ยก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาอย่างงดงามในอนาคตนะครับสำหรับช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยช่วงที่รายรับของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะดูโดดเด่นเนี่ยคือ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็วันที่ 24 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมครับ ส่วนเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่น่าปวดหัวเนี่ยเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ ในเรื่องส่วนที่ดีเนี่ยก็คืออาจจะมีโชคหรืออาจจะได้รับโชคอะไรจากทางบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ในด้านที่ไม่ดีนะครับ คือมันอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเนี่ยเข้ามาแทรกด้วยนะครับ มันจะแบบโอเคเราได้รับโชคจากคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับ อาจจะได้รับมรดกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องแบบวุ่นวายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีความไม่สงบบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับคนในครอบครัว เนื่องจากการเจรจาการตกลงการสื่อสารอะไรพวกนี้มันไม่มีความชัดเจนนะครับ พอถึงเวลาเนี่ยก็อาจจะผิดคำพูด ไม่เป็นไปตามข้อตกลง ไม่เป็นไปตามข้อสัญญา แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับ ในเดือนนี้ดูโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ จะมีความสุขกับคนรักนะครับแล้วก็อาจจะได้มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆเนี่ยร่วมกันหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็คนรักเนี่ยมีแนวโน้มจะให้โชคกับคนลัคนาราศีเมถุนด้วยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเนี่ยมากๆเนี่ยในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนที่ยังโสดอยู่นะครับ เดือนนี้มีโอกาสเจอความรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามานะครับ มีแนวโน้มจะพบรักเนี่ยเนื่องจากเรื่องของการงานเนี่ยเป็นตัวนำพานะครับแล้วก็มีสิทธิ์นะครับที่เป็นคนที่แบบเกิดต่างถิ่นต่างแดนกันนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มจะมีอายุน้อยกว่าเจ้าชะตาคนลัคนาราศีเมถุนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่เจอกันในช่วงของวันที่ 17 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้คนที่เจอในช่วงนี้นะครับจะมีเสน่ห์แรงมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แค่เสน่ห์แรงอย่างเดียว แต่ว่าเขาเจ้าชู้มากอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอใครในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ วันที่ 17 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคมเนี่ยก็ให้ดูนิสัยใจคอไว้ดีๆสักนิดหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคตนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2565 นะครับ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปรัชญา หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่อง YouTube Channel ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดติดตามเพจของ OSATI Channel ได้นะครับ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ